รถบรรทุกสินค้าจำนวนมากจอดติดอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา หลังทางการเมียนมามีคำสั่งปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง ตรงข้ามบ้านวังตะเคียนใต้ หมู่เจ็ด ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทำให้การขนส่งสินค้าทุกชนิดต้องหยุดชะงัก โดยไม่มีการประสานหรือแจ้งมายังฝ่ายไทยแต่อย่างใดนะคะ แหล่งข่าวทหารชนกลุ่มน้อยประเทศเมียนมาเปิดเผยว่าคำสั่งปิดด่านการค้าชายแดน เป็นเพราะรัฐบาลเมียนมาต้องการกดดันให้การส่งออกสินค้าเข้ามาสู่ระบบ เพื่อให้รัฐมีรายได้ เนื่องจากที่ผ่านมารัฐบาลเมียนมาไม่มีรายได้ แต่ภาษีการค้าชายแดนไปตกที่กองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆ รวมทั้งกองกำลังพิทักษ์ชายแดน จึงจัดระเบียบใหม่เพื่อให้รัฐบาลมีรายได้เพิ่มขึ้น ล่าสุดหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดตาก อยู่ระหว่างการหารือและประเมินสถานการณ์นะคะ เพราะหากปิดด่านนานจะกระทบกับการค้าชายแดนอย่างแน่นอน ซึ่งข้อมูลของภาคธุรกิจในจังหวัดตากเปิดเผยว่า จากมาตรการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ ส่งผลกระทบกับการค้าชายแดนด้านจังหวัดตาก เหลือเพียงไตรมาสละ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท จากเดิมไตรมาสละเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ